Bye. Ah. ย่งมองยังลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส o o ตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแค่ล่ได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง โอ oh, oh. บ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทําไมถึงส่วยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทําไมฉันเคลิ้จังหากว่ามองนั่นไปกว่าน,นี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอโอ้หัวใจมันยากจนเกินจะละเลย เธอจะฝากได้ไหมหัวใจน้องน้อยประสินเต็มรอยม่อยากทำได้แค่แอบชอบเธอเลยหัวใจของฉันน้ะมันก็ว่างเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็นคู่เคียงกายฉันจะเป็นคนดูแลเธอไม่มีลรอกวันที่ทำเธอเสียยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกด ด้มอนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดิน้าขนาดแค่ลได้แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ้อนปากลงกลางใจฉันนะ่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหว้ันนะั้นนะ่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลกูกสตใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแขนเธอต้องทำยังไงโอ้ oh oh oh. หัวใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวแต่ครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ยังกลัวฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมาหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูมฟากสีห้องของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดก็ลงเธอไปไแล้ว ทำง่ายฉันทอนตัวไม่ได้คงต้องทำใจก็ได้แต่นั่งฝันถึงโจงงามวิ่ไดฉันอยากให้เธอมาเคียงข้างมาเป็นวันใจของฉันคนนี้ยิ่ง <ตะ S 2> มองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ซ้อมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้า<ม>เวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแะแเลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากหลงกลางใจฉันน่ารัก เกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นโลกสะไยก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดได้มลตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชา กันกอาแคเลด้แต่มองเธอดันมาคลองเอา่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะตั้งทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงโอ,โอ,โอ ยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดแค่เหล่แต่แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินเพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไง โอ้ oh, oh. บ้านเธออยู่ที่ดใดบอกมาหน่อยได้ไหมกินข้าวกับอะไรทำไมถึงสวยจังมองเธอแค่นิดเดียวแต่ทำไมฉันเคินจังหากว่ามองนั่นไปกวันนี้มีสิทธิ์หัวใจของฉันละลายละลายหัวใจฉันกลายเป็นของเธอโอ้หัวใจมันยากจนเกินจะละเลยที เธอจะฝากได้ไหมหัวใจน้วงน้อยเปิเซ็นตเต็มรอยมีอยากทำไ,ได้แค่แอบชอบเธอเลยหัวใจของฉันน้ะมันก็วางเกินไปถ้าหากได้เธอมาเป็น ะเป็นคนดูแลเธอไม่มีโรอกวั่นที่ทำเธอเสียยิ่งงองย,ยิ่งลงเหมือนถูกสะกดโดยมนตาแค่เพียงได้สมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชา้าขนาดจะแลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทน น่ารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นลูกแต่ไพก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงโอ้ห oh ั oh oh. วใจฉันหลงรักเธอไม่รู้ตัวแต่ครั้งแรกหัวใจก็เต้นรัวก็อ,อยากจะบอกว่าชอบแต่ตัวฉันเองก็ยังกลัว ฉันกลัวว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วถ้าแฟนไม่มีก็บอกมาหน่อยก็ได้นะหัวใจของฉันก็เตรียมพร้อมจะฟูงฝากสีห้องของหัวใจจะมีแค่อยู่รู้ไหมคะถ้าเป็นไปอย่างที่คิดค <ง S 2> ก็ลงเธอไปแล้วต้องไงทำไงฉันทนตัวไม่ได้คงต้องทำใจก็ได้แต่นั่งฟันทึงชมงามเิลา เเธอมาคียงงข้ามามเป็นวนัน,น,นงมองยังลงเหมือนถูกสะกดโด้มนตาแค่เพียงได้ซ้อมตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชาขนาดจะแลได้แต่มองเธอดันมาคล้องเอาซ้อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะต้านทานฉันเองคงทน นั้นนารักเกินพ่อแม่อยากได้เป็นโลกตะไพกก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแกนเธอต้องทำยังไงยิ่งมองยิ่งลงเหมือนถูกสะกดไดยมนตาแค่เพียงได้ส้มตาฉันเองก็คิดไปเกินฟ้าเวลาตอนที่เธอยิ้มเหมือนหยุดเวลาให้เดินชา นาจจ่แล่แต่แต่มองเธอดันมาคลองเอาซ่อนปากลงกลางใจฉันน่ารักเกินใจจะตั้งทานฉันเองคงทนไม่ไหวเธอนั้นน่ารักเกินพราแม่อยากได้เป็นลูกสะใภ้ก็บอกมันหน่อยจะได้ไหมอยากควงแก่เธอต้องทำยังไงอ้